ถามหน่อย
อ่า
ถ้าคนสติดีทำไหม
นี่
ไม่
นี่ลุงแล้วเนี่ยลุงนะลุง
ถามดิก็ถามดิถามมั่งดิถามมั่งไม่ได้พูด
แต่
กำลัง
แต่ปาก
ว่า
จะถามว่านี่ทำไม
แหม
นี่ทำไมถึงต้องไปแต่งตัวหรือเชียร์บอลจนกลายเป็น character ให้คนไทยเนี่ยติดภาพเลยว่าเวลาแข่งกีฬาเมื่อไหร่ต้องมีคุณลุงถั่วแระไป
อยากออกทีวี
ใจไง
จะ
อยากออกทีวี
ไม
อยากดัง่ไง
เขาจะได้ปลุกใจเป็นกำลังใจให้นักกีฬาฮึกเหิม
ไม่แต่ไปก็ไม่ต้องแต่งตัวเป็นนักรบก็ได้นี่เขารู้
สติดีทำไหมล่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะ
ให้อาถั่วแระช่วยตอบหน่อยครับทำไมต้องแต่งตัวเป็นนักรบ
เออ
ในขณะที่แต่ก่อนเขามีอ่ะ
เออมีเหตุผลไหมคะอา
นี่โน้ตแต่ก่อนเขามีคุณเป็ดแต่งตัวเป็นซูเปอร์แมนไทยแลนด์สู้
อ่า อันนั้นจำได้ใช่
แลนด์สู้อาถั่วแระว่าชุดนักรบเลย
เออฟังไหมเนี่ยจะฟังยังเนี่ย
อ่าตกลงว่าไงฮะ
ฟังแล้วนะ
ฟัง
The four the four the five
โอ้ เล่นเป็นปะ
เอ็นเอามาล่ะ
อย่าเลยอย่า
ถามว่าทำไมถึงต้องแต่งตัวทำไม
ใช
เป็นนักรบ
ถึงต้องไป่เชียร์ทำไม
เอาแต่งตัว
คือความจริงแล้วเนี่ยเรามีจิตใต้สำนึกซึ่งเป็นคนไทย
ครับ ครับ
คือถ้านักกีฬาไปแข่งต่างประเทศหรืออะไรที่ไหนก็แล้วแต่เสียงเชียร์เนี่ยมันจะเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา
ครับ เพราะตัวเราเองก็เป็นนักกีฬาด้วย
อืม
ใช่เราก็ชอบ
ครับ
แล้วเราเคยเป็นนักกีฬาแล้วเราไม่เคยมีใครมาเชียร์เนี่ยเราก็นึกสะท้อนย้อนกลับไปว่าแล้วถ้าเป็นนักกีฬาทีม
อ๋อ
วิววิว
ชาติไม่มีคนเชียร์เขาเขาจะหวิวไหม
วิว วิว
ก็เลยต้องอยากจะเชียร์ขึ้นมานี่
อืม
ฮะ
การแต่งตัวเนี่ยมันก็ดูมาจากบอลโลกที่เขาแต่งทาหน้าทาตาอะไรกันอย่างเงี้ย
เป็นสีของทีมชาติ
อืม
อ่าเราก็เลยหา
ครับ
character ของเราหาตัวเองให้เจอว่าถ้าเราจะเชียร์เนี่ยเราควรจะทำอะไรให้เป็นเอกลักษณ์
อ
ครับ
ก็เลยแต่งตัวชุดนั้นขึ้นมาเท่านั้นเอง
ืม
ครับเป็นนักรบเพราะประเทศ
เป็นนักรบ
มีคอนเซปต์
เรานี่คือเป็นชาตินักรบใช่
ใช
นะแล้วเป็น
ไหมฮะ
่ใช่
ไทยด้วยไง
ฮะ
ใช่
เห็นไหม
แล้วไอ้พวกผ้าอย่างนี้มาไงพี่บอล
อะไรนะ
พวกผ้า
อันนี้ชาติไหนคะเนี่ยอาหรับ
ชาติไหนฮะอันนี้
ถ้าถอดมาเหมือนลูกแพะเพิ่งคลอดครับ
ซาอุ
เหมือนลูกวัวเพิ่งคลอด
นี่
ไม่นี่แต่อาถั่วแระเนี่ยเขาก็โอ้โหทำธุรกิจเยอะนะ
ลุงหลาน
เปิดร้านอาหารที่เป็นสิบสิบแห่ง
ใช่ เป็นคนที่บริหารงานเก่งที่สุดของเชิญยิ้ม
เยอะมากๆ
จริงๆ
สุดยอด
นะกล้วยนะเก้ยไปทำอะไรเนี่ยนะโอ้โหเสร็จ
โอ้ยเรื่องกล้วยกล้วยต้องยกให้กล้วยเชิญยิ้มนี่คอนเซ็ปต์ของของผมเองนะบอกกล้วยขายไปเลยกล้วยกล้วยทุกชนิดในประเทศไทยคุณทำมาขายเลย
นี่เขาเป็นคนวางเรื่องร้านอาหารเก่งมา
ค่ะ
นี่
กร้านแรกที่เจ๊งใช่ร้านอะไรนะ
นั่นเป็นสาขาย่อย
อะไรไม่ไม่ใช่ร้านแรกเอาร้านแรกอะ
แล้วถึงจะมารวมตัวเป็นปัจจุบัน ร้านแรกก็อยู่
ชื่อว่า
ก็ครัวถั่วแระนี่แหละ
นี่แหละครัวถั่วและ
ขายอาหารไทยทั่วไป
ขายอาหาร
ครับ
ตามสั่ง
ทั่วไปอาหารตามสั่ง
เมียทำเมียเป็นแม่ครัว
วันวันมือไม่ว่าง
กี่สาขาแล้วคะ
ขายดีเหรอ
นั่งปัดแมงวัน
<laughs> ไม่มีใครเข้าเลยนั่งปัดคนเดียว
ฮะ จากร้านแรกครับครัวถั่วและบอบช้ำไป
ครับ
อ่า
ครับร้านสอง
ร้านที่สอง
เราก็เปิดร้านที่สอง
ชื่อว่า
ชื่อ
ก็ครัวถั่วแระอีกนี่แหละ
แต่ย้ายที่ย้ายบ้าน
ย้ายที่ย้ายบ้าน
อ่
ครับ
คือทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสี่สาขา
า
ครับครัวถั่วและ
อ่า
ครัวถั่วแระสี่สาขาเอ๊ะเราดูแล้วกิจกรรมนี้ถ้าเราขืนทำต่อไปเนี่ยมันเสียรายได้ให้กับลูกจ้าง
ครับ ฮะเพราะต้องมานั่งปัดแมงวันกันเต็มไปหมดแน่ๆครับ
ครับผมเอามารวมซะปัดซะที่เดียว
ก็เลยยุบเหลือหนึ่ง
ครับผม ก็เลยเหลือหนึ่ง
เป็นก๋วยเตี๋ยวถั่ว
อืม
เป็นก๋วยเตี๋ยวครัวถั่วแระซึ่งไม่มีเครื่องปรุง
แระ เป็นที่นิยมมาก
วางวางอยู่ที่โต๊ะ
นุสบาเคยทานไหมครับ
ใช่เคย
ผมนี่ทานเหมือนกัน
ที่อาไปออกบูธน่ะ
ใช่ครับ
ที่มาลีนนท์น่ะอาไปชิมเหมือนกันอร่อย
เหรอ
นี่เปิดกล้องละครทุกเรื่องทุกช่องทุกค่ายต้อง
มาก
เคยซื้อไหมล่ะเคยซื้อไหม
มีก๋วยเตี๋ยวถั่วแระ ซื้อ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
หนูว่าซื้อหนูว่าซื้อ
พอมีบวงสรวงที่ไหนก็ไปกินกับเขา
ซื้อ อาถ้าผมไม่ไปพูดต่อว่าก๋วยเตี๋ยวถั่วแระมันดียังไงนะอาไม่มีวันนี้หรือเปล่า
เอ
โอ้ยทวงบุญคุณด้ว
อ
โอ้โห
ย
ผมเอาของอา
ขายไปขายทิ้งเลยป่ะไปขายทิ้งก่อนไปป่ะ
โอ้ย
ไอ้บอลจริงเหรอไอ้บอล
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไปพูดที่ไหน
ถ้าผมเนี่ยขออาไปเนี่ยสิบห่อเนี่ยผมไปแจกคนยากคนจนตามเป็นเป็นยามอยู่กลางถนน
แม่ขอไปแจกด้วยนะ
เจอเขากวาดถนนร้อนๆพอกินปั๊บเขาบอกอร่อยผมบอกนี่แหละก๋วยเตี๋ยวถั่วแระ
อ่า
ไม่งั้นอาไม่มีวันนี้หรอก ใช่เปล่า
อ้าว
บททดแทนก็ซะ
แล้วถ้าเกิดไม่มี
โอ้โห
มึงหนีดิมึงหนีดิกูจะ
นี่
โอ้ยโอ้ย
ก้มกราบเขาแล้วเนี่ย โอ้โหกราบแทบส้นเท้า ขอบคุณมากที่อุตส่าห์บูมให้ ยอมดิทำไมไม่ยอมแล้ว
ไม่แล้วถ้าเกิดอาไม่ได้ดีวันนี้นะคุณก็ไม่ได้มีโอกาสเกิดหรอก
โถคุณพ่อครับ
สวัสดีคุณแม่ก่อนเร็ว
คุณแม่ครับ
ไม่ใช่แต่ว่าพนักงานร้านอาหารเราอ่ะไม่มีกฎเคารพธงชาติเช้าเย็นนะ
อ้าวที่นี่
อ้าว
เ
มี
ทำไมมีกฎอะไรฮะ
ออที่นี่เขามี
อ้าวไม่ใช่กฎ
เดี๋ยวฟังอาเขาเล่าสิ
ไม่ใช่เราก็อยากจะรู้ว่า ผืนแผ่นดินผืนแผ่นดินเนี่ยมันเป็นผืนแผ่นดินของใคร
ครับ
อืม
ใครที่มากินใครที่มาอยู่ใครที่มาอาศัยเราอยู่เนี่ยจะต้องรู้ว่านี่คือผืนแผ่นดินไทย
ครับ
ที่ทำให้พวกคุณทำมาหากินกันได้
ครับ
ธงชาติผมชักสูงใหญ่ใหญ่กว่าจังหวัดใหญ่กว่า เอ่อเทศบาลใหญ่กว่าที่ไหนไหนเลย
ที่ร้านนะฮะ
อืม
ที่ร้านครับ
ใหญ่มาก
ครับผม
เพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่านี่คือแผ่นดินไทย
พอแปดโมงเช้าปั้งเพลงชาติดัง
เขาต้องเข้าแถวร้องเพลงเคารพธงชาติ
อ๋อ
โอ้โหดีมาก
ร้องออกเสียงดังด้วย
หกโมงเย็นเขาก็ต้องเข้าแถวเ
อืม
ครับ
คารพธงชาติ
ดีมากเลยเรื่องนี้
ครับเยี่ยมมากแล้วตอนนั้นลุงอยู่ไหนฮะหลับ
อยู่
<laughs> ยังไม่ตื่น
อยู่
เพราะต้อง
เขาทำ
ให้พนักงานร้องเพลงชาติเพราะว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยเป็นชาวต่างประเทศทั้งนั้น พอเข้าไปเนี่ยถามได้เลยจะสาลายงานเหรอ สุดยอดเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยาเหรอ
ไอ้หลานนรก
ไม่แต่ร้านนี้ถือว่าร้านประสบความสำเร็จไม่มีที่จอดรถเต็มหมด
ก็
เด็กมาสวย
คนเยอะมาก
ครับผม
เอ่อ เอ็ม เค เคยเข้าแถว ทานกันร้านครัวถั่วแระก็เรียกงั้น
ครับผมหลังจากที่เจ็บปวดมา
อืม
ครับผม
จากสี่ร้านแรก
เรา เรา เราไม่มีเครื่องปรุงวางบนโต๊ะนะ
ไม่มี
ปรับปรุงให้เลย
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ปรุงใต้โต๊ะให้ปรุงใต้โต๊ะ ให้ปรุงใต้โต๊ะ
แล้วนี่ลุงหลานจะทำธุรกิจอะไรด้วยกันไหมคะสมมุติในอนาคต
โอ้ผมผม
ผมก็ขอแฟรนไชส์เขาไม่ยอมสักทีนึง
โอ้ไม่ได้ครับ
เออทำไมไม่ให้ครับ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ปล่อยแฟรนไชส์ด้วยนะอ้าว
หลานนะเนี่ยหลานนะ
ก็รู้
ทำไม
นะ
ว่าร้านแบบ
ทำไม
นี่มันหลานนอกคอก <laughs> นี่มันหลานนอกมดลูก
โอ้ทำไมพูดอย่างนี้เรา
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวโต้ยาวนะ ไม่ทำอย่างนี้
จะให้มันได้ไงขนาดในไส้เรายังไม่ให้เลย
โอ
โอ้โหเราให้ใค้รไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าสูตรหรือแฟรนไชส์เนี่ยภรรยาเขาหวงแหนมาก
ครับ
มีคนมาขอซื้อเยอะใช่ไหมคะ
เยอะมากแต่เขาไม่
แน่นอนว่าพูดถึงภรรยานุสบาครับ
ครับ
ค่ะ
ตลกนี่นะฮะ อยู่แล้วครับตลกคาเฟ่สมัยก่อนท่องราตรีต่างๆนะครับก็ต้องคู่กับ
ครับผม
อืม
นักร้องหางเครื่องอะไรสวยๆงามๆ
เจอหญิงสวยเยอะ
เรื่องความเจ้าชู้ของตลกกับผู้หญิงนี่เป็นเรื่องธรรมชาติมาก
เพราะผู้หญิงชอบตลกไง ชอบผู้ชายอารมณ์ดีเคลิ้ม
ใช่ ใครเจ้าชู้กันครับพี่บอล
ไม่อยู่ในสายตาพวกเรา
ครับผม
เราได้กลับบ้านอ่านหนังสือธรรมะสวดมนต์นอนพักผ่อน
ใช่เข้าห้องพระทุกวันกราบพระทุกวัน
อืม
โอ้ไม่เหมือนอย่างคุณหรอก
อ่ะ
เออ คือถามว่าเจ้าชู้คือเป็นคนที่คุยสนุกดีกว่า
ใช่เหรอ
ผมเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย
มันใช่เหรอพี่
อืมลองเลย
ให้อาถั่วแระพูดเลยเรื่องความเจ้าชู้ของเขาเป็นไงฮะ
ไม่มี
อืม ไม่มีที่จะด่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทนโทเนชั่นเราเคยเตือนกันใช่ไหมถ้าเสียงสูงเนี่ยโกหก จริงเปล่าไม่จริงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชัวร์เลยมีไหมฮะ
ไม่มี อ่ะ
เอ่อ
เอออย่างเงี้ยอ่ะ
คือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้อยู่ใกล้กัน <coughs> แต่เคยทำงานร่วมกัน
ครับ ครับ
ไปขายเสน่ห์ทิ้งไป
อ่ะ
คืนละ
อ่ะ
ผู้ชายคนไหน
ครับ
ถ้าไม่มีแผลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
นี
นี่
่
จะดีชั่วยังไงทุกคนแหละตาหน้ากันได้เลย
มัน ครับ
มันต้องมีแผลบ้าง
เยอะไหมฮะ
อืม
แต่เยอะน้อยเนี่ยมันแล้วแต่
แล้วเยอะไหมนะฮะ
มันแล้วแต่ที่สันดานไง
ฮะ
มันอยู่ที่สันดาน
หันไปทางนู้นก็ได้แหมแล้วก็กระแพงได้
อาถั่วแล้วนี่จริงๆแล้วมีครอบครัวนี่มีกี่บ้านครับ
บ้านเดียวครับ
ลูกกี่คนครับ
ลูกคนเดียวครับ
ครับผมผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับนะฮะ
อืม
ภรรยาหนึ่งครับ
อาถั่วแล้วนี่ถือจัดจัดได้ว่าเป็นนักแสดงตลกที่ไม่เจ้าชู้นะครับถ้าเกิดจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะฮะ
ครับ
พี่บอลฮะ ภรรยากี่คนครับ
คนเดียวครับ
ถามใครครับ
ลูกลูกอ่ะพี่ถามพี่บอล
ลูกสอง
ถามบอลอ๋อแล้วไปครับ
ครับ
น่าถามอาถั่วแล้วฮะ
อ๋อ
มีกี่คนครับ
เออ ที่เป็นตัวตนหรือไม่
ที่เป็นตัวตนฮะ
ที่เป็นตัวตนก็หนึ่งครับ
ครับ หนึ่ง
ครับ
ครับ
ลูกครับ
ลูกสามนะ
ที่เป็นที่
สอง
สองครับลูกสอง
ที่ที่ที่เป็นตัวตนนะแล้วทำไมอย่างหนึ่งถามจริงเลยมีคนเขาลือบอกว่าเป็นตุ๊ดหรือเปล่าทำไมต้องเล่นตลกเป็นตุ๊ดตลอดเลย
ครับ
จะบ้าเหรอเป็นตรงไหนล่ะคะคุณ มีชื่อนะคะ
เห็นไหม
เหมือนนะเนียนเจ๊
เนี่ยทำไมฮะเล่าประวัติหน่อยเขาบอกว่าแต่ก่อนตลกมันต้องมีตัวอะไรบ้างนะฮะหกโคเตอ่าปูปูยังไงเวลาเขาปูตัวละครตัวตัวตลกฮะตัวอาถั่วแล้ว
character
ก็
อาเป็ดเขาเป็นตัวตัวตัวเปิดก่อน
นะฮะ
ตัวปูใช่ไหมฮะ
ครับ
ขึ้นมาก็
อืม
ก็แล้วแต่ใครจะดิ้นใครจะปูก็ก็แล้วแต่เรื่องราวและก็บทบาท
ต้องปู ครับ
ตัวตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะให้เป็นตัวพ่อเห็นว่ามีหนวด
ฮะ
ค่ะ
เล่นครั้งแรกเลยเนี่ยจำได้เลยเล่นเรื่องขุนศึก
ฮะ
ให้เป็นตัวพ่อ
ครับ
ไม่ขำ เขาเลยให้ผมมาแต่งตัวเป็นผู้หญิง
อาถั่วแระก็ได้เล่นกระเทยด้วยนะ
เป็นกระเทยแล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วก็ได้รับคำต่อว่า จากหนังสือพิมพ์ว่าทำไมต้องแต่งตัวเป็น ผู้หญิง
อะไรอย่างนี้ด้วย
เด็กๆก็จะดูกันมันก็จะไม่ดีอะไรต่ออะไร
ครับ เป็นการลอกเลียนแบบในทางที่ไม่ดี
อืมแต่มันไม่ใช่มันเป็นการแสดงมากกว่าเราไม่ได้
ครับผม
อืม
เป็นบุคลิกแล้วก็ความประพฤติเราจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็น
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้น
นี่ต้องถามก่อนอย่างนี้แล้วอย่างนี้เขาเรียกตัวอะไรฮะตัวปูหรือตัวดิ้น
เทคนิคตลก
<laughs> อันนี้ตัวสอดครับ
ตัวสอด
แทรก
สอดคือโผล่มาปั๊บตบมุกออกไป
ตัวออกไป
นะครับอาถั่วแระที่ดังมาจากมุกอะไรฮะ
อ๋อ
อุ้ย
เลอะเปิดเจ็บ
เลอะเปิดเจ็บ เลอะเปิดเจ็บเจ็บแล้วดัง
เลอะเปรอะ
สโลแกนว่าไงนี่สโลแกน
ตังไม่เอา
อะไรฮะ
เจ็บแล้วดังตังไม่เอา
เจ็บและดังตังไม่เอา
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
เยอะเอา